สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาพิจิกนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ จะเป็นช่วงดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา คนลัคนาพิจิกก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มีจังหวะที่ดีนะคะ มีโอกาสที่ดีได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่เนื่องจากคนลัคนาพิจิกนะคะ เป็นคนที่ใจบุญใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นทุกครั้งนะคะ ที่พบเจอปัญหาหรืออุปสรรคก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าเกิดจากคนอื่น แต่ด้วยความเป็นนักสู้นะคะ มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจของคนลัคนาพิจิกนะคะ จะใช้ประสบการณ์ชีวิต หรือ หรือสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ คนลัคนาพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ หรือคุ้มครองนะคะ เราจะเห็นคนลัคนาพิจิกหลายๆท่านนะคะ เวลาที่พบเจอปัญหาอุปสรรค แต่แล้วก็เหมือนมีมือวิเศษหรือมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ชี้แนะแนวทางให้ตัวเรานะคะ ได้แก้ปัญหาหรือพบแสงสว่างนะคะ ในช่วงนี้คนลัคนาพิจิกก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีขึ้นนะคะ ยิ่งจะเห็นได้เด่นชัดในหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคม การงานนะคะ มีความโดดเด่น มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีจังหวะหรือมีโอกาสที่ดีได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ที่อยากจะ เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เปิดร้านเล็กๆก็ได้ หรือทำธุรกิจออนไลน์ ขายอาหารก็ได้นะคะ หรือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เนื่องจากคนลัคนาพิจิกเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ มี มีความโดดเด่นนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะส่วนใหญ่คนลัคนาพิจิกนะคะ จะมีความเชี่ยวชาญนะคะ มีพรสวรรค์นะคะ อาจจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ได้ หรือทำธุรกิจอะไรนะคะ ทำสิ่งของสวยงามนะคะ ของแฮนด์เมดก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีช่างพูดนะคะ ทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้รับการยอมรับนะคะ หรือมีความโดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษมีมีเสน่ห์นะคะ มีความลึกลับในตัวเองนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ มีความจำดีนะคะ ตั้งใจทำอะไรแล้วนะคะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามีคนอิจฉาใส่ร้ายอยู่ตลอดเวลานะคะ บางครั้งเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรด้วยความสุขนะคะ แต่แล้วก็เหมือนมีคนเข้ามาขัดขวางนะคะ ทำให้เราหงุดหงิดใจ แต่ด้วยความเป็นลัคนาพิจิกนะคะ คุณจะพยายามนะคะ ไม่ทะเลาะกับใครนะคะ หรือไม่อยากมีปัญหากับใคร ก็อาจจะทำให้คนอื่นนะคะ เพิ่มความหมั่นไส้นะคะ หรือเพิ่มความอิจฉาให้กับคุณ คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ คนลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ จากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญให้การสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนว่าเป็นช่วงฟ้าเปิด เป็นช่วงจังหวะที่ดีเข้ามานะคะ มีหลายๆท่านนะคะ อาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ เพื่อไปรับตำแหน่งก็ได้ หรือต้องจากถิ่นฐานนะคะ บ้านเกิดนะคะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ เนื่องจากคนลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะคะ เหมือนว่า คุณมีโอกาสที่จะต้องพบเจอสังคมใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรา ก็อาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องการงาน ดังนั้นการงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการเงินก็ถือว่ามีความโดดเด่นนะ มีโชคลาภที่ดีเข้ามา ในเดือนที่ผ่านมามีหลายๆท่านนะคะ มีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ แต่เนื่องจากคนลัคนาพิจิกเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะถ้าคุณลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณมีความคิดอยู่เสมอว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่า แต่ถ้ามันเป็นผลที่ไม่คุ้มค่า คุณก็จะพยายามที่จะมุ่งมั่นหรือตั้งใจหรือคาดหวัง ดังนั้นถ้าคนลัคนาพิจิกคาดหวังอะไรที่มันเกินตัว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคิด แต่สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดมันกลับได้ผลเกินคาดนะ คนลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอกาสมันเป็นจริง แต่ขอให้มันอยู่ในภายใต้นะคะ ความเป็นไปได้นะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนจิตใจดี ต่อให้คุณมีเงินจำนวนมากมาย คุณก็จะต้องหมดไปกับคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เพื่อนฝูงก็ได้ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ มีความกตัญญู มีความซื่อสัตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเพื่อครอบครัว คุณมีความสุขใจนะคะ แต่เนื่องจาก คนรอบข้างนะคะ ต้องการหาผลประโยชน์กับคุณ คุณก็อาจจะหมดเงินกับเขานะคะ หรือเป็นไปได้มีคนหยิบยืมเงินคุณนะคะ หรือให้คุณค้ำประกัน ดังนั้นขอให้คิดถึงอนาคตด้วยนะ ความใจดีของคุณก็อาจจะนำปัญหามาให้ได้นะคะ ด้านความรัก อย่างที่เคยบอก ลัคนาพิจิก เป็นคนที่จะต้องพบรักกับชาวต่างชาติ คนที่จะต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิด คนที่มีตำหนิ คนที่มีวัยสูงกว่าเรามาก หรือคนที่มีปัญหาอุปสรรคด้านความรัก จะมีความเข้าใจในตัวคุณ จะมีความรักหรือมีความเข้าใจกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าตัวคุณพบรักกับคนวัยเดียวกันจะไม่ใช่เนื้อคู่นะคะ เนื่องจากตัวคุณเป็นคนกำหนดชีวิตของคุณเอง ถ้าคุณรักหรือเข้าใจใครสักคน และเขาเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณนั่นคือคู่แท้นะคะ ในช่วงนี้คนโสดโอกาสพบรักมี คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คนลัคนาพิจิกหลายๆท่านมีความลึกลับในตัวเอง บางครั้งก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง บางครั้งก็รักสังคม บางครั้งก็แต่งตัวนะคะ ชอบแต่งตัวนะคะ ไม่ได้มีราคาแพงมากมาย แต่คุณดูแพงนะ เป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีนะคะ ดังนั้นคุณก็มีความโดดเด่น ถึงบอกว่าคุณมีคนอิจฉาหมั่นไส้อยู่ตลอดเวลา แต่ขอให้คิดว่าคุณมีดีนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบเรา เนื่อง เนื่องจากเรามีความโดดเด่นแต่ขอให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักหรือให้กำลังใจกันนะคะ แต่ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องการงานในการทำธุรกิจนะคะ คุณมีความฝันว่าถ้าครอบครัวของคุณนะคะ ไม่มีความมั่นคง คุณก็จะไม่ได้มองหาความรักนะคะ นี่ นี่คือสถิติแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ มีคนรักอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว ก็ถือว่ามีความเข้าใจกันนะ มีโอกาสวางแผน วางอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ แต่ถ้าดูภาพรวม เราจะเห็นได้ว่าคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะเป็นเงินตกเบอร์ก็ได้ เงินมรดกก็ได้ หรือเงินที่ เคยได้ลงทุนทำอะไรไปแล้วได้ผลกลับมานะคะความรักของคุณเนี่ยบางครั้งนะคะ คนลัคนาพิจิกก็อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนบ้าง เนื่องจากความหงุดหงิดใจปัญหาของคนรอบข้าง ดังนั้นขอให้คุณพยายามควบคุมอารมณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสมหวังสมปรารถนาในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าดูภาพรวมในเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงต้นสัปดาห์แรกก็อาจจะพบเจอปัญหาบ้างความหงุดหงิดใจ แต่หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจ แล้วคุณมุ่งมั่นให้มันเกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างที่คุณหวังนะคะ แต่มันต้องอยู่ภายใต้ของความเป็นจริงด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว มีความสุขปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวัง สมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ